นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 19 ภัยพิบัติในคืนที่ฝนตก ฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่คาดคิดนั้น พูดได้ว่าทั้งเร็วและกระชั้นชิดมาก ตามมาด้วยสายฟ้าที่ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับเม็ดฝนขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนได้โปรยปลายลงมา ภายใต้สายฟ้าที่ฟาดลงมาอย่างบ้าคลั่งนี้ เสียงของมันก็ดังเปรี้ยงปร้างไปทั่วหลังคาและหน้าต่างราวกับว่าท้องฟ้าทั้งผืนนี้ได้แตกออกเป็นอุโมงค์ใหญ่ยังไงอย่างนั้น ทำไมฝนถึงได้ตกลงมากระทันหันล่ะ ในขณะที่มองไปทางฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่คาดคิด หลิวซินก็อึ้งงันขึ้นมาทันที ฉันจำได้ว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าช่วงนี้ฝนจะไม่ตกนี่ ระดับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าพยากรณ์อากาศจะไม่ได้แม่นยำ 100% ก็ตามแต่ก็น้อยมากที่จะผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัด เมื่อรายงานว่าไม่มีฝนตก แต่กลับเกิดฝนตกเทกระหน่ำลงมาแบบนี้ ฮ่องเต้รีบมาดูนี่เร็ว หมอกสลายแล้ว หลังจากที่หลิวซินสังเกตเห็นม่านหมอกที่กำลังสลายตัวอย่างรวดเร็ว ก็ได้ปรากฏสีหน้าแห่งความดีใจขึ้นมา พร้อมกับส่งเสียงตะโกนโห่ร้องด้วยความดีใจ ฮ่า อยากให้เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพิ่งพูดว่าม่านหมอกเป็นอุปสรรคอยู่เลย ดูสิ ตอนนี้ม่านหมอกกลับสลายตัวไปแล้ว แหม เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ จะได้เห็นกันว่าเจ้าไทแรนและเจ้าลิกเกอร์ตัวนั้นจะหลบซ่อนตัวยังไง ฝนนี้เป็นปัญหาแล้ว แต่ทว่าเมื่อเปรียบเทียบกับความดีใจของหลิวซินแล้ว ควางซางกลับขมวดคิ้วขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแทน เนื่องจากเขาสัมผัสรับรู้ได้อย่างชัดเจน หลังจากที่ฝนได้เทกระหน่ำลงมา บนท้องฟ้าที่ดูเหมือนภาพที่ละเอียดขึ้นมานั้น กลับมีพลังที่ทั้งสดชื่นและอบอุ่นปรากฏขึ้น อีกทั้งพลังนี้ยังคงแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขา และรวมตัวกันขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังแห่งความอบอุ่นและความสดชื่นนี้ไม่ได้สร้างความประหลาดใจต่อควางซางแต่อย่างใด เนื่องจากพลังงานนี้แทบจะเหมือนกับพลังงานที่เขาได้รับหลังจากการฆ่าซอมบี้ไปก่อนหน้านั้น เพียงแค่มันแตกต่างกัน ตรงที่พลังที่ได้รับจากการฆ่าซอมบี้นั้น แข็งแกร่งยิ่งกว่าตอนนี้เท่านั้น แต่ปัญหาก็คือ พลังงานนี้กำลังไหลเวียนผสานรวมกันภายในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไป ถ้ามันยิ่งสะสมกันเป็นระยะเวลานาน พลังที่ได้สะสมทั้งหมดนี้จะสร้างความน่ามหัศจรรย์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอย่างแน่นอน พลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานเหนือฟ้าดินที่อยู่ภายในวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งนี่แน่ ในขณะที่มองฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างไร้ขีดจำกัดด้านนอกหน้าต่างนั้น ควางซางก็อดที่จะเคร่งเครียดอย่างหาที่เปรียบขึ้นมาไม่ได้ ถึงแม้ว่าการสลายตัวของม่านหมอกจะเป็นเรื่องที่ดีก็ตาม แต่พลังเหนือธรรมชาติที่เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนี้ เกรงว่าอาจจะไม่ได้เป็นผลดีต่อมนุษยชาติแต่อย่างใด เพราะระบบเคยบอกว่าการฟื้นตัวของพลังเหนือธรรมชาติที่ไม่หยุดยั้งนี้ จะมีสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติและแข็งแกร่งยิ่งกว่า จะค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมา ถึงตอนนั้น มนุษยชาติก็คงจะต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติที่ไม่มีเพียงแค่ซอมบี้ประเภทเดียวเท่านั้น จริงสิ ยังมีซอมบี้ ถึงแม้ว่าซอมบี้จะไม่สามารถกลืนกินสิ่งมีชีวิตเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้ แต่พลังงานเหนือธรรมชาติที่แข็งแกร่งขึ้นมากระทันหันในตอนนี้ จะไม่ทำให้ซอมบี้กลายพันธุ์หรอ เมื่อคิดได้ ฮวางซางก็ยิ่งเกิดความกังวลในใจมากขึ้นไปอีก แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องที่ฮวางซางกังวลที่สุด ก็กำลังได้เกิดขึ้นมาจริงๆแล้ว ในเขตชานเมืองสี่ภายในซากปรักหักพังที่ถูกรื้อถอนนั้น เสียงคำรามอันแหบแห้งเสียงหนึ่งได้ดังขึ้น ร่างกายที่ใหญ่มหึมานั้นได้ทะลุออกมาจากซากปรักหักพังนั้นอย่างฉับพลัน ร่างกายที่ใหญ่มหึมาตัวนี้มีความสูงเกือบจะ 3-4 เมตร กล้ามเนื้ออันแข็งแกร่งไปทั่วร่างกลับถูกฉีกขาดไปครึ่งหนึ่ง อาการบาดเจ็บตรงหน้าอกยิ่งสร้างความน่ากลัวอย่างน่าเวทนาขึ้นไปอีก บวกกับแขนขวาที่ถูกตัดออกไป พูดได้ว่ามันกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากและน่าเวทนาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ไม่ผิด ยักษ์ที่อยู่ในซากปรักหักพังตัวนี้ คือไทแรนที่ซ่อนตัวอยู่ในโรงพยาบาลของเมืองก่อนหน้านั้น ก่อนจะถูกกองกำลังทหารเมืองหยางเข้าโจมตี2 วันมานี้ มันได้หลบซ่อนตัวอยู่ในซากปรักหักพังนี้ เพื่อหลีกหนีจากการค้นหาของทหารเหล่านั้น เพียงแค่ไม่รู้ว่า เพราะเหตุใดถึงได้ออกมาจากที่ซ่อนตัวอย่างกระทันหัน หลังจากที่ออกมาจากที่ซ่อนตัวแล้ว ฝนที่เทกระหน่ำลงมาจากฟากฟ้าอย่างไม่คาดคิดนี้ ได้ไหลลงไปบนตัวที่เต็มไปด้วยบาดแผลของไทแรน ก่อนที่น้ำฝนนี้จะเข้าปกคลุมร่างกายของมัน ร่างกายของไทแรนกลับก่อเกิดการกลายพันธุ์ที่แปลกประหลาดไปจากเดิม ภายใต้สายฝนที่ตกเทกระหน่ำลงมานี้ ร่างกายของไทแรนก็ปรากฏแสงสีฟ้าอ่อนๆขึ้นมาอย่างฉับพลัน อีกทั้งภายใต้รังสีที่เปล่งประกายออกมาจากแสงสีฟ้านี้ ดูเหมือนว่าน้ำฝนจะได้สร้างพลังงานบางอย่างขึ้นมา มันได้ซึมเข้าไปในตัวของไทแรนเป็นจำนวนมาก สุดท้ายก็ได้ผสานหลอมรวมขึ้นอย่างน่าประหลาดเข้าไปในตัวของไทแรน หลังจากที่น้ำฝนเหล่านี้ได้ซึมซับเข้าไปในร่างกายอย่างต่อเนื่องแล้ว แสงสีฟ้าที่เปล่งประกายออกมาจากตัวของไทแรนก็ค่อยๆเปล่งประกายมากขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้รังสีที่เปล่งประกายออกมานี้ บาดแผลที่น่ากลัวและน่าเวทนาบนตัวของมันก็เริ่มสมานกันอย่างรวดเร็วแม้กระทั่งแขนที่โดนตัดไปของมันก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่เพียงแค่นี้ ไทแรนไม่เพียงแต่จะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเท่านั้น อีกทั้งร่างกายของมันก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง เวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบนาที อาการบาดเจ็บที่อยู่บนตัวของมันก็ได้ฟื้นคืนกลับสู่สภาพเดิมอย่างสมบูรณ์ แม้กระทั่งร่างกายที่ใหญ่มหึมานั้นก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นจาก3เมตรเป็น5เมตร หลังจากที่อาการบาดเจ็บได้ฟื้นคืนมาสู่สภาพเดิมและร่างกายได้ขยายใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นแล้วไทแรนก็ได้คำรามออกมาอีกครั้ง ราวกับต้องการตอบสนองต่ออะไรบางอย่าง ก่อนจะย่างก้าวอย่างหนักหน่วงหายเข้าไปในความมืด ในเวลาเดียวกัน ระยะทางของซากปรักหักพังที่เป็นที่ซ่อนตัวของไทแรนอยู่ห่างจากบ้านของเกษตรกรที่รกร้างนั้นไม่ไกลนัก สัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวหนังของมันถูกฉีกขาดไปทั้งตัว และมีเล็บที่แหลมคมตัวหนึ่งกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาราวกับกำลังอาบน้ำฝนยังไงอย่างนั้น แล้วปล่อยให้น้ำฝนนั้นไหลผ่านไปบนตัวของตัวเอง ถ้าหากควางซางเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้แล้วก็ เขาจะต้องตกตะลึงมากแน่ๆ เพราะสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คือลิกเกอร์ที่ทำสงครามนองเลือดกับเขามาเมื่อก่อนหน้า เพียงแต่เปรียบเทียบกับวันนั้น ร่างกายของลิกเกอร์ในเวลานี้ได้สูงขึ้นราว3 เมตร มัดกล้ามทั่วทั้งตัวได้แปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งและใหญ่มากขึ้น สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ ไม่เพียงแต่แขนทั้งสองข้างของมันจะมีเล็บที่แหลมคมแล้ว แม้แต่เท้าของมันทั้งสองข้าง ก็มีเล็บที่ทั้งแหลมและคมยืดยาวออกมาด้วย นอกจากนี้ ลิ้นยาวของมันก็ได้ฟื้นคืนกลับมาสู่สภาพเดิมอย่างสมบูรณ์ พูดได้ว่ากำลังกายของเจ้าลิกเกอร์ในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าตอนแรกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทันใดนั้น ดูเหมือนเจ้าลิกเกอร์จะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ก่อนจะหันหน้าไปส่งเสียงคำรามไปทางประตูใหญ่บานนั้น แทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่เสียงคำรามของเจ้าลิกเกอร์ดังขึ้น ประตูบานนั้นก็ได้ถูกพังทลายด้วยเสียงระเบิดที่รุนแรง เศษที่แตกละเอียดนับไม่ถ้วนได้กระจัดกระจายออกไปทุกทิศทุกทาง หลังจากนั้น ร่างกายใหญ่มหึมาของไทแรนก็ปรากฏตัวขึ้นอยู่นอกประตูที่แตกกระจายบานนั้น ไทแรนตัวนี้เป็นฝ่ายมาหาลิกเกอร์ด้วยตัวเอง สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองซีสองตัวนี้ ในที่สุดก็พบกันท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำลงมา แต่ในเวลานี้ นอกจากร่างกายของสัตว์ประหลาดทั้งสองตัวได้เกิดการกลายพันธุ์แล้ว ในเมืองซีแห่งนี้ การกลายพันธุ์ที่น่ากลัวยิ่งกว่ากำลังเกิดขึ้นเงียบๆภายใต้ฝนและความมืดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง ภายในบ้านเรือนหลังหนึ่งของเมืองซี เสียงไอที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องราวกับลูกโซ่ได้ดังขึ้น ชายวัยกลางคนที่นอนอยู่บนเตียงก็ได้กุมหน้าอกขึ้นมาอย่างฉับพลัน สีหน้าของเขาในตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นซีดเผือดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ บนหัวของเขาได้ปรากฏเม็ดเหงื่อออกมาเล็กน้อย ดูเหมือนจะรู้สึกอึดอัดอย่างมาก พ่อคะ ทำไมไอหนักขนาดนี้ เราไปหาหมอที่โรงพยาบาลกันดีกว่า เมื่อเห็นท่าทีที่อึดอัดของชายวัยกลางคนแล้ว ใบหน้าของลูกสาวเขาได้แสดงออกถึงความเป็นห่วงอย่างเห็นได้ชัด
จะไปทำซากอะไรล่ะ เธออยากให้ฉันตายเร็วๆหรือยังไง
เมื่อได้ยินเสียงของลูกสาว ชายวัยกลางคนก็รีบพูดขึ้นด้วยความโกรธเคืองทันที
ซื่อโผที่อยู่ข้างบ้านก็ไม่สบายจนต้องไปโรงพยาบาลผลสุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาอีก เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้ทหารทุกคนก็ทำการฆ่าหมดทุกคนไม่ว่าใครหน้าไหน ถ้าฉันไปโรงพยาบาล พวกเขาก็กังวลว่าฉันจะกลายร่างเป็นซอมบี้แล้วก็ฆ่าฉัน งั้นฉันก็ตายฟรีสิ
มันอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้ พ่อคะ พ่อเป็นแค่หลอดลมอักเสบ จะกลายร่างเป็นซอมบี้ได้ยังไงล่ะคะ ในขณะที่กำลังมองไปทางพ่อที่ดื้อรั้นของตัวเอง ลูกสาวของเขาก็ส่ายหน้าอย่างจนปัญญาก่อนจะพูดขึ้นว่า ได้ข่าวก็บอกแล้วไม่ใช่หรอคะ มีเพียงแค่คนตายแล้วก็คนป่วยที่อาการหนักเท่านั้นที่จะกลายร่างเป็นซอมบี้ได้
ข่าวที่ออกมามันจะไปเชื่อได้ยังไงกัน ยังไงฉันก็ไม่ไปอะถ้าเธอรังเกียจฉันก็ออกไป ไม่ต้องมาสนใจฉันหรอก
แต่ทว่าเห็นได้ชัดว่าพ่อที่ดื้อรั้นคนนี้ไม่ฟังลูกสาวแต่อย่างใด มิหนำซ้ำยังล้มตัวลงไปนอนบนเตียงอีกครั้ง ก่อนจะหันหลังให้กับลูกสาว ไม่สนใจว่าลูกสาวจะพูดอะไร และไม่พูดอะไรกลับไปอีกด้วย <sighs> ช่างเถอะช่างเถอะค่ะ พรุ่งนี้หนูจะไปหายาแก้อักเสบมาให้ เธอรู้ตัวว่าตัวเองนั้นพูดโน้มน้าวพ่อไม่ได้ ลูกสาวจึงทำได้แค่ถอนหายใจออกมา หลังจากนั้นก็ออกจากห้องก่อนจะปิดประตูลง <laughs> เมื่อเห็นว่าลูกสาวออกไปแล้ว ผู้เป็นพ่อก็ได้อุทานออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ เขารู้ว่าลูกสาวหวังดีต่อเขามาก แต่ในตอนนี้ ในเวลานี้ โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่ไม่สมควรไปเป็นดีที่สุด ถึงอย่างไรอาการป่วยของเขาก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่ใครจะไปมั่นใจได้ยังไง ว่าอาการเจ็บป่วยของคนอื่นในโรงพยาบาลจะไม่ร้ายแรง พูดได้ว่าสถานที่นั้นมีอัตราการเกิดซอมบี้ที่สูงที่สุด จะไปปลอดภัยกว่าอยู่ที่บ้านได้ยังไง <coughs> ทันใดนั้น อาการแน่นหน้าอกก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ส่งผลให้ชายวัยกลางคนคนนี้ไออย่างรุนแรงขึ้นมา สุดท้าย เขาไอจนมีเสมหะออกมาเป็นเลือด เสมหะในโถกระโถนที่พ่นออกมาจากปากของชายวัยกลางคนคนนี้ เขากลับไม่ได้สังเกตแต่อย่างใด ว่าในเลือดที่ปะปนอยู่ในเสมหะของเขา ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำ การไอของชายวัยกลางคนคนนี้ได้รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลางดึก เสียงไอนี้ค่อยๆจางลงไป ก่อนจะแทนด้วยอาการหอบแหบแห้งขึ้น เมืองสี่โรงพยาบาลประจำจังหวัด แผนกสตรีและเด็ก วอร์ดทารกแรกเกิด เนื่องจากสถานการณ์ที่รุนแรงนี้ส่งผลให้กำลังคนในโรงพยาบาลมีไม่เพียงพอ ดังนั้น วอร์ดเด็กทารกแรกเกิดในเวลานี้จึงเหลือเพียงพยาบาลดูแลแค่คนเดียว เพียงแต่ว่าพยาบาลคนนี้ได้รับภาระหนักมากใน2 วันนี้ แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลย ดังนั้น ก่อนที่จะไปตรวจสภาพของเด็กทารกแรกเกิดเหล่านี้ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น พยาบาลคนนี้ก็ได้เอนหลังพิงพนักเก้าอี้แล้วงีบหลับไป แต่ทว่าพยาบาลที่กำลังสลบสลายอยู่นั้นกลับไม่ได้สังเกตเห็น ฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างคาดไม่ถึงนั้น ได้ทะลักพลังเหนือธรรมชาติเข้ามา ทารกแรกเกิดที่มีร่างกายเจ็บป่วยก็ได้เริ่มสั่นขึ้นมาอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกัน ใบหน้าที่มีหน้าตาน่ารักนั้นก็ได้ฉีกขาด เส้นเลือดเล็กๆที่ยากจะมองเห็นนั้นก็ได้ปูดขึ้นมา สุดท้ายก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีม่วงดำ หลังจากนั้นเด็กทารกเหล่านี้ก็ลืมตาขึ้นมาทันใด เพียงแต่ว่าดวงตาทั้งสองข้างที่เดิมทีสวยงามราวกับไข่มุกดำกลับได้แปรเปลี่ยนเป็นสีเลือด ดวงตาที่แผ่ขยายความบ้าคลั่งราวกับปีศาจร้ายที่กำลังบ้าคลั่ง มันทั้งโหดเหี้ยมและกระหายเลือด เมืองซีในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง สุนัขที่กำลังหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ตัวหนึ่ง อากาศของเดือนสี่ที่ผ่านมานี้ไม่ถือว่าหนาวมากนัก แต่ฝนที่ตกกระหน่ำลงมานี้กลับทำให้ขาขวาที่ได้รับบาดเจ็บของสุนัขตัวนี้สั่นขึ้นมา อาการบาดเจ็บที่ขาขวาของมันเกิดจากหินที่ถูกเด็กหนุ่มคนหนึ่งขว้างใส่เมื่อวาน ถึงอย่างไรเมื่อวันจุดจบของโลกมาถึง ความวุ่นวายในการรวบรวมอาหารและวัตถุดิบที่เกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง ดังนั้นจึงมีคนตั้งใจตีสุนัขตัวนี้ เพราะรู้ว่าเนื้อของสุนัขนั้นเป็นอาหารรสเลิศอย่างหนึ่งของมนุษย์ แต่ในช่วงเวลานี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝนที่ตกลงมามากเกินไปหรือไม่ สุนัขที่มีอาการบาดเจ็บตัวนี้ถึงได้สั่นอย่างรุนแรงขึ้นมา อาการเจ็บปวดตรงขาขวาของมันได้ฉีกขาดออกมาอีกครั้ง เลือดสดๆที่ไหลออกมานั้นได้แปรเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำ สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ หลังจากสีเลือดของสุนัขตัวนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว ดวงตาของมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นดวงตาแห่งความกระหายและดุร้าย แม้กระทั่งร่างกายของมันก็เปลี่ยนเป็นใหญ่มากขึ้น หลังจากนั้นก็กระโดดออกไปข้างหน้า แล้วพุ่งตรงไปยังตรอกเล็กด้านนอกสวนสาธารณะ มีเพียงแต่การเคลื่อนไหวที่คล่องตัวของมัน และความเร็วจนน่าตกใจนั้น ไม่เหมือนกับท่าทางของหมาที่เคยบาดเจ็บเลยสักนิดเดียว ในเวลานี้ไม่ว่าเป็นคน เป็นสัตว์ หรือเป็นซอมบี้ ทั้งหมดได้เกิดการกลายพันธุ์ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาในครั้งนี้ แต่การกลายพันธุ์นี้ ไม่สิ น่าจะพูดว่าภัยพิบัติครั้งนี้ได้ส่งผลให้เมืองซี รวมไปถึงทั่วโลก ได้ก่อเกิดภัยพิบัติอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ก่อนแล้ว ก่อนแล้ว